ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ กราบคารวะคุรุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อดลนิตาปานสุวรรณนะคะ อายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่จังหวัดยะลาค่ะ จะมาส่งการบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาสถาเอ่อศึกษาหลักสูตรอริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีนะคะ อยู่ปีที่หนึ่ง แล้วก็หลักสูตรประกาศนียบัตรหกเดือนแพทย์วิถีธรรมค้ำจุนโลกนะคะ ส่งการบ้านเรื่องการตั้งศีลนะคะ คือเดิม ตั้งศีลไว้ว่าจะกินสองมื้อ ก็ก็ทำได้อะค่ะ คือมื้อเที่ยงกับมื้อเช้า แล้วก็เลยจะเพิ่มศีลนะคะ คือ ตอนนี้ยังกินเนื้ออยู่บ้าง เอ่อ กินพวกอาหารทะเลอะค่ะ ก็เลยตั้งศีลว่ามื้อเช้าอะค่ะ จะกินลักษณะที่เป็นแบบไม่ไม่มีเนื้อนมไข่อะไรพวกนี้ค่ะ เริ่มตั้งศีลตรงนี้ค่ะ คืออย่างน้อย อย่างน้อยแทนที่เราจะกินมีเนื้อ สองมื้อ เราก็มื้อเดียวคือมื้อเที่ยง แล้วเราก็มื้อเช้าเราก็กินไม่ให้มีเนื้อเลยอะค่ะ ประมาณนี้อะค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะ กับการลดเนื้อสัตว์ได้นะคะ ค่ะ ก็ช่วงนี้ท่านอาจารย์ก็จะจะย้ำบ่อยเรื่องการทานมื้อเดียวสองมื้อสามมื้อเนี่ยค่ะ เราก็ดูในแต่ละวันไปนะคะว่าวันไหนเราได้กี่มื้อ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตึงจนว่าเออถ้าไม่ได้มื้อเดียวแล้วเราจะเครียดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ผลนะคะ ก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละวันไปร่างกายเราเราก็ดูเราก็ดูร่างกายของเราไปเรื่อยๆพออยู่ตัวแล้วเราก็จะรู้เอง
ค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ